วางแผนก่อนทำงาน
คุณคณะ อย่างอาจารย์นะครับที่จัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับและรุ่นพี่ทุกคนทุกรุ่นทุกคณะนะครับให้พวกเรารู้จัก เป็นผู้นำที่ดี และนำไป พัฒนาการชีวิตในทางข้างหน้าต่อไปของ
ขอบคุณอาจารย์และพี่นะคะที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราทำให้พวกเราต่างพ่อต่างแม่มีความสนิทสนมกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นในหมู่สังคมเพื่อนๆนะคะขอบคุณค่ะ
ที่สตาฟแล้วก็คณะอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ทำให้ มีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาค่ะ วันนี้ก็ บรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกว่ายังไงแต่ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ทำให้พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
แต่น้องๆคงจะรู้จักชื่อพี่แล้วบางทีที่เดินไปไม่แต่หมายังเห่านะคะ พี่ก็ยังตกใจอยู่ว่าหมารู้จักพี่ได้ยังไง ถึงพี่ไม่ต้องบอกชื่อน้องๆก็รู้จักนะคะ พี่ก็ดีใจที่มาทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสกับพี่ ไม่น่าบูดหน้าบึ้ง ถ้าพี่ จับนิดจับหน่อยก็ไม่ต้องหน้าพี่นะคะ ถือว่าพี่ เป็นพี่คนหนึ่งเป็นลูกเป็นหลานเป็นบ้านในสวน นะคะเอาไปเลี้ยงดูอีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะเจริญพันธุ์เป็นลูกสะใภ้บ้านนั้นบ้านนี้ดีนะคะ
ที่ยกตัวอย่างพี่กลางเพราะว่านอกจากพี่กลางยังมีพี่ๆหลายคนเหล่านี้นะครับคือความหลากหลายที่เรารวมเอาความหลากหลายเพื่อมาเป็นหนึ่งเดียวจัดกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆนะครับวันนี้พวกเราได้เรียนรู้อะไรหลากหลายอย่างแล้วก็วันนี้พวกเราไม่ได้มีพี่เพียงแค่นี้นะครับกลับไปที่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเรามีพี่ๆอีกเยอะแยะมากมาย ก็ในนามของกิจการนักศึกษาขออนุญาตนำคำของคุณหมอกระแสนะครับเมื่อวานท่านมาแล้วก็ท่านฝาก ให้กับพวกเรา4คำด้วยกันนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เพื่อ learn to know เรียนรู้เพื่อที่จะรู้ว่าคณะบริหารเนี่ยมันมีศาสตร์มีความรู้อะไรบ้างอย่างที่สอง learn to do นะครับเรียนแล้วเราต้องทำให้ได้อย่างที่สาม learn to be เรียนรู้เพื่อที่จะเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นวันนี้หลายๆกิจกรรมสอนให้เราเป็นตัวของตัวเราค้นพบตัวเราเองและอันที่สี่นะครับพวกเราผ่านกิจกรรมวันนี้มาได้ Learn to live with others เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นกิจกรรมเหล่านี้ได้สอดแทรกลงไปในฐานกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับแล้วก็ ในนามของผู้จัดโครงการคงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะไม่ถูกใจแล้วก็พวกเราไม่ได้รับความสะดวกนะครับผมในนามของผู้จัดงานก็ขอนำรับเอาไว้แต่ถ้าคุณความดีต่างๆจะเกิดขึ้นนะครับขอยกให้กับรุ่นพี่แล้วก็พวกเราทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนในที่นี้ครับ ไม่เป็นไร background ไม่เป็นไร background ข้างหลังไม่เป็นไรยืนไปเถอะ ยืนมาเลยยืนมาเลย
เช้าวันสุดท้ายก่อนกลับจากค่ายนะครับ พัฒนาภาวะผู้นำและการทำงานเป็นทีมครับ วันนี้เรายืนอยู่กับ น้อง
จะโอค่ะ
เป็นน้องเฟชชี่สดใสนะครับ ผ่านโครงการมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ดีค่ะ ที่ได้ร่วมกลุ่มกับพี่ๆเยอะๆ มีน้องๆด้วยค่ะ มีความรู้สึกดี
อยากฝากอะไรกับน้องๆรุ่นต่อไปไหมครับ
ก็
โครงการนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะโครงการนี้ทำให้เรามีความรู้ทำให้เราได้รู้จักการเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีความสามัคคีอยากให้รุ่นน้องต่อๆไปได้มาศึกษาต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ อยากให้รุ่นต่อๆไปอะค่ะ
ทีนี้อยากจะให้น้องจีเนี่ยพูดถึงความสุขที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็ที่ได้เป็นหนึ่งในเทาทองนะครับ วันนี้ได้เป็นเลือดเทาทองเต็มตัวแล้วครับ มีความสุขแบบไหนบ้างอธิบาย
มีความสุข กับครอบครัวเลยค่ะ
แบบครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ที่
มีพี่มีน้องได้รู้จักพี่ๆทุกคน
หวังว่าน้องๆทุกคนก็คงจะมีความสุขเหมือนน้องเจ้าโอนะครับ
ค่ะ
แบบนี้หลายๆโครงการที่เราจะจัดต่อไปนะครับแล้วพบกันในโครงการต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คู่กันอะไรมันก็เป็นกลุ่มนี้เลยแล้วกันพอปีสอง พอปีสองก็ไปอยู่คู่กับอะไรนะ แล้วก็ กลุ่ม ตรงเนี้ย ไปอยู่กลุ่มขา กลุ่มใครเมื่อวานใครอยู่กลุ่มขาไปแล้ว แล้วเห็นไหม ช้างก็
Baby, give it to me though. Play, play. She was like, okay, KK. Started clapping her ass like, hey, baby, hey, baby, hey, baby. She told me that her mom is Latin, her dad Asian. Abuela está loca, abuelo Haitian. Yo soy cubano and I'm impatient. So do me a favor, let's get conversation. I just wanna taste you, ASAP, take you, ASAP to the room, ASAP, zoom, zoom, ASAP, boom, boom, take that. Ooh, I like that. You fight that.
น้องโบขยับออกมา
ไหนพี่กวางลองสาธิตค่าปั่นจิ้งหรีดสิ ตึง หมุนแบบหมุน ไม่ถึงดินนะไม่ถูกต้อง
ให้ถึงดิน อีก อีก อีกเอาวินเหรอ ไม่รู้ละ จริงนะ ให้เรียกสีอะไรสีเขียวนะ คิดว่าสีปัญญาอ่อน อ่ะกลับไปไม่เป็นไรนี่คือตัวอย่างกฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่หนึ่ง วิทยากร ทำอะไรก็ไม่ผิด กฎข้อที่สอง ถ้าสงสัย กลับไปดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่สาม ป้ายชื่อ ยานอวกาศ รถยนต์ รักษาเท่าชีวิต ข้อที่สี่ เสียงนกหวีด คือเสียงสวรรค์ โอเคจำได้ไหม ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง น้ำลง พี่สตาร์ให้คะแนนนะ น้ำลง น้ำขึ้น วิทยาลัย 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 บัณฑิตเอเซีย บัณฑิตเอเซีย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  สามขึ้น สีฟ้าจะได้กี่คน ได้กี่คน สีถลอกนะ
แก๊สลาว ออกไปหมดแล้วนะครับเหลือ
สีเหลือง
อันสุดท้ายเป็นอีก
เจ็บอะไรไหม โอเค พี่ยืมไปก่อนนะ
พี่จะใส่
พี่จะยืมไปก่อน ตอนเย็นค่อยเอา
กี่ทุ่มนัดน้องกี่ทุ่ม
6 ทุ่มค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องๆเข้าไปประจำตรงลานตรงนั้นเลยนะครับ
รักแท้รักที่อะไร ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง ดูสวยดี รักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ขอรักใครละกัน ชาชาดีดาดีดาดีดาดาดาชาชาดีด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 ีดา ชาดาดีดา ดีดาดาดาดีดา